Somebody, somebody club home. Hello everyone. Welcome to the channel again and again. I'm here at the uh, Mekong Riverside at Sibunyang village, Si District, Vientiane Capital. Death Island. เด็กเขาโดน s call, uh, s, s uh, belong to Laos the most islands is a uh, belong to Laos and this side is a uh, Thailand See, s i เ n ียงไ uh, district uh, Thailand นพน้องเนาะเดี๋ยวนี้ข้าพเจ้าก็อยู่ข้างแม่น้ำขงเนาะอยู่บ้านสีบุญเฮงทา มันสกุลตะบง่งนครหลวงวียงจันทร์ขับเจ้าก็มายืนอยู่ตัวหน้าชิมเมนเ็นเนนพิ่นเพิ่นเพิ่นปุ๊กไม่เนาะแล้วก็าทางข้างแม่น้ำคลองนี่เพิ่นจะปูคอนกรีตไปมั้แต่คนในเดอร์เดนี้เนาะตัวนี้อยู่บ้านสีไขรทาเนะเาะแล้วเบื้องนั้น ทิเป็นจังหวัดสีชียงใหม้ประเทศไทยเนาะแล้วตัวนี้จนเนิเป็นดอนสิงสู้ตัวนี้อะไรเนาะเป็นดอนสิงสู้ไผยกระสิ่งหูดีเนาะถ้าว่าไพอยู่แถวสีบุญเรืองสีใครเนาะอาจจะหูว่าดอนสิงสู้ไม่เนียงเนาะการดอนสิงสู้ก็แม่นเป็นดอนของเราเนาะสลายทุกๆดอนเยอะขึ้นกับประเทศเราเนาะสมัยฝรั่ง ปกครองเราและอังกฤษปกครองอไทยเนาะเพิ่นได้แบ,งแบงแ่งเขตดินแดนกันไทยจอบอมาจากแม่น้ำของประมาณครับเจ้ากระเอบ่ได้ดีประมาณ700เมตรหรือ1,700เมตรประมาณนี้เนะานนะอะไรเนาะแล้วนี่แถวสี่มุมห้างนี้หรือว่าแถวแคมป์ของนี้เนาะเพิ่นจะปูคอนกรีตหรือว่าปูชิมังไปตามเข้มของหน่อยเนาะ ละกศิมีอาคารบ้านเรือนต่างๆหลายชิม,มือเนาะหลายอยู่ทางเข้มของราชาข้าวเจ้าก็ชิน้ำทานไปตามเข้มของเนาะว่าศิมีอย่างเด่กัที่ทางเทียนนิ่เนาะแม่นวัดสีบุญทั้งธาเรตเทนเดอร์อวัดสีบุญธาเนาะเพราะว่าคลิปนี้ข้าพเจ้าที่พยายามขี่ไปตามเข้มของเนาะเพื่อให้พี่น้องเขาได้เบิ่งว่านการพัฒนา หรือว,ว่าการสร้างสาอของอ้อมแบมแคมของเนาะในเมืองสีโคตะบองนี้เป็นยังไงเนาะจนก็เป็นข้าพเจ้ารีบว่เป็นเนาะเป็นฟังไทยจังหวัดชี้ใช่ไหมกับยงแต่น้ำผงขันเนาะไอจตะหูแล้วแถวนี้ก็เป็นแคมของเนาะเพื่อนตะปูคอนกรีตไปเลยจะไปฮอดใส่นั่นกับติดตามกันนะพี่น้องเด้อ อาคารบ้านซองด้วตามแคมของกับนกับปุ๊กขึ้นชมือรักน้องเนาะออพออนาคตอาจจะมีแบบลักษณะว่าห้งแฮมหรือว่าบอนท่องเที่ยวนะพอเพิ่นได้ปูคอนกรีตและถนนซีมังนี่ไปตลอดเนาะประมาณนี้ตัวนี้ก็จะเป็นห้านอาหารแคมป์ของอไรเนาะ เ่าจะเปิดแต่ย้ำคำเนาะริสอาหารริสไซเดอมคคองริเวอเร์ยาคุณสามารถเพลดเพินวิวท,ที่นี่ไดีปนลาวและไทยแลนด์ประมาณนี้นะพีเนาอทางกระเจนงเงินตามเข้มของเนาะตัวนี้แมนบ้านสีไข้าทาเลพี่น้องเด้อ มันจะมีสีไข้าทาสีไข้ทงเนะะาะวัดไต๋ทาวัดเตทงประมาณนี้เนาะท่าพระเดเคยอยู่แค้มน้ำของอาจจะชูมดีหรือว่าอยู่ในตัวเมืองของอแถวเมืองสิโกตบะบวกเนาะกับชิหุดีว่าสีไข้าทาสีไข้ทงแม่หนังเนะะาะตัวนี้นก็เป็นอาคารอีกบ้นหนึ่งเนาะที่อยู่แค้มของอ I'm still here at the uh, Mekong River size. Yeah. This is a Si Khai Tha Village. Yeah. You see the new building. They're working on that right now. Yeah. This is some uh, restaurant and some house yeah. beside the uh, Mekong River. just Thailand like I said and you will see here they have the concrete yeah all the way down there beside the Mekong River นคนนอเพิ่นจะปูไปซิล่ะคนนี้เนาะแต่ว่าห้องตัวนี้ข้าพเจ้าว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะมันเป็นหองเพิ่นสิปลูกกุไม้บ่หรือสิเป็น้องน้ําบ่ข้าพเจ้าก็ยังบ่ฮู้เนาะพอเป็นห้องนิด้อยอยู่ข้างทางข้างหน้า นี้เนาะอยู่แคมป์น้าของนี่เนาะอันนี้ก็เป็นหาอาหารพี่น้องเด้อ The Restaurant beside the Mekong River They will open at night time า o n know this uh, building in the future maybe e i l like a hotel อย่า because I see the way i วนเนาะาาปุกมาสิน เป็นประ,ประมาณเป็นโฮเทลเนาะเพราะว่าทั้งข้างของแม่น้ำคลองประมาณนี้หลังจากมาได้ระยะหนึ่งเนาะ,ะหลังจากสรีใครเนาะ,อ,ะอันนี้ก็จะเป็นวัดเมืองวา้าที่เด้อว,วัดเมืองวากับบ้านเมืองวา้าเหรอเนาะแปลว่าบ้านเมืองวาอ้าท่า This is uh, a uh temple uh, in the uh Tha uh, village. Mengwa Tha, Tha, this means beside the Mekong rivers. Thong this means in the middle of the street, the main street. Yeah. And you see also. the uh, concrete street all the way beside the Mekong River. Ima, ขี่มาข้างอ่าแคมป์ของเนาะคราบเจ้าก็เหลียวเห็นกุกจำปาซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของประเทศลาวเฮอเนาะอ่า no? uh, this jampa tree symbol of laos yeah the side is uh, thailand across the is a เมืองวาทา ยานาลาสไซที่ท่านเห็นป้ายเห็นเนาะนคระเวียงจันเมืองสิโคตบองห้องการปกครองบ้านเมืองวาทาเหนือภายเนนอเดสเซเวียงจันแคปิตอลสิโคตบองดิสทริกแอนละเดอะคอมมิชชั่นออฟเมือง Wa Ta Village